ตาแป๋วเลยนะสาวซื้อเครปมากินจนเกือบจะหมด เจอสิ่งแปลกปลอมนึกว่าไส้เยลลี่ เอะใจไม่ได้สั่งแหวกดูเจอเต็มๆข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวเตือนภัยของผู้บริโภคค่ะ ซึ่งมีคลิปหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นไวรัลไปทั่วโลกโซเชียลค่ะ เมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งค่ะ เขาได้ออกมาแชร์ประสบการณ์ที่ทำเอาคนรักการกินมีขนลุกเลยนะคะ โดยเธอได้เล่าในคลิปว่าตัวเธอเองนั้นซื้อเครปมาใส่แค่ซอสช็อกโกแลตและเม็ดหิน แต่พอกินไปจนใกล้จะหมดค่ะ ก็สังเกตเห็นสิ่งแปลกปลอม ตอนแรกเธอคิดว่าเป็นเยลลี่นะคะ แต่เธอก็เอะใจว่าเธอไม่ได้สั่งเยลลี่ทำไมถึงมีได้ พอเปิดดูถึงกับช็อกกับภาพตรงหน้าค่ะ สิ่งแปลกปลอมที่เธอเห็นนั้นไม่ใช่เยลลี่นะคะ มันไม่ใช่อาหาร แต่เป็นจิ้งจกตัวน้อยกำลังขดตัวอยู่ในเครปจ้องมองเธอกลับด้วยแววตาใสแป๋ว งานนี้เจ้าตัวถึงกับบอกว่า แล้วหนูจะกินหมดแล้วอะต้องทำไงอะแล้วดูน้องสิตาแป๋วเลยนะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ เจ้าจิ้งจกตัวน้อยยังมีชีวิตอยู่ด้วย งานนี้ชาวเน็ตถึงกับแซวว่า โชคดีที่เธอใช้มือบีเคปกิน ไม่ใช่ใช้ปากกัด ไม่งั้นคงอวสานของอร่อยแน่นอน โดยเธอได้เล่าในคอมเมนต์นะคะว่า เมื่อจิ้งจกออกจากเครปได้ ก็วิ่งหนีหายไปทันทีค่ะ โดยก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายนะคะ เช่น อันนี้ยังทิ้งทันนะคะ เราเคยเห็นเพื่อนเจอในน้ำปั่นค่ะ คอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่า ถือว่ายังมีบุญค่ะ ที่บีกิน ถ้ากัดกินอาจจะติดเนื้อน้องไปด้วย คอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่า ท็อปปิ้งลูกค้า วี ไอ พี มันคือ signature คอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าน้องอยากกินด้วย คอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าอันนี้โปรโมชั่นค่ะลูกค้า คอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าน้องหนาวขอแอบหน่อย คอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าน้องน่าจะมาแอบกินด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ สาวเจ้าของโพสต์ได้ออกมาเล่าในคอมเมนต์ว่า เธอขอไม่เปิดเผยชื่อร้าน เพราะกังวลว่าคนจะเข้าใจผิดและร้านเสียหาย ซึ่งเธอคาดเดาว่าเจ้าจิ้งจกน่าจะแอบเข้ามาข้างในเครปตอนที่เธอซื้อมาแล้วแล้วนำไปแขวนไว้ ก่อนที่เธอจะเอามากินนั่นเองค่ะ และมันก็กลายเป็นไวรัลอุทาหรณ์ให้ทุกคนตรวจสอบอาหารให้ดีก่อนรับประทานด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ